สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พินจะออกไป ซื้อของที่ตลาด INA อีกนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ฝนตกหนักมากเลยค่ะ แล้วก็พอดีพรุ่งนี้นะคะ พินจะ ชวนพรีน่านะคะ เพื่อนพินนะคะ กลับมาทานพิซซ่าที่บ้านอีก แล้วก็ก่อนเขาจะบินกลับโดฮานะคะ เดี๋ยวพินก็จะไปเตรียมทำซอสพิซซ่า เตรียมทำวัตถุดิบอะไรต่างๆ แล้วก็ซื้อขนมไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้พินก็จะเตรียมอาหารก่อน แล้วก็ยังไงเดี๋ยวไปชม บรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปตลาด INA นะคะทุกคน ไทยช็อป ซื้อครึ่งเดียวก็พอแล้ว ตัวใหญ่จังวันนี้ปลา ซื้อกุ้งไปด้วย เพิ่งจะหายป่วยนะคะทุกคนฝนตกอีกแล้ว เป็นการซื้อของวันนี้ที่แบบทุลักทุเลนิดนึงค่ะ หวังว่าจะไม่ลืมอะไรนะทุกคน โอ้โหฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตอนมาก็ไม่หนักขนาดนี้นะ ตอนนี้หนักกว่าเดิม กลับมาถึงบ้านนะคะ พินก็อาบน้ำสระผมนะคะทำตัวเองให้อบอุ่น มาเตรียมอาหารทำซอสพิซซ่านะคะ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนสำหรับใช้วันพรุ่งนี้แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันบ้างค่ะ หลักๆเลยก็เป็นพิซซ่านะคะโฮมเมดพิซซ่าทำง่ายๆ แล้วก็ทำผัดไทยนะคะ พินก็ทำผัดไทยซอสแบบเร่งด่วนค่ะ ตอนแรกนะคะ พินตั้งใจว่าจะเคี่ยวซอสแล้วทีนี้ เหมือนกับว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนจะไม่ทันนะคะ พินก็เลยทำซอสง่ายๆ แบบเร่งด่วนแค่ใช้เฉพาะวันนี้ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนพินก็จะมาแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะ ก็เป็นบรรยากาศง่าย ๆนะคะ ทานไก่ทอดด้วยไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีดื่มบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะเน้นไปที่บรรยากาศสนุกสนานนะคะ ดูแลเด็กๆนะคะ ทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการรับชม แล้วก็มีความสุขกับพวกเราด้วยนะคะ
Sorry, I'm going to begin this because
Are you okay, Babu? Are you okay? Oh, okay, let's play, Babu. Come here.
My
Kiara? <laughs> Eshu?
C.
G.
H I J K L M N O P. This is A C. Starts till A. A I apple.
A, apple. A, apple. B, B, ball. B, B, ball. B, ball. <laughs> K, K, camel. C.
Camel.
<laughs>
Dog. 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 Okay, let's make try.
All three ones. This one, and but you won't like this one because I tried it and I didn't like it. It's the Indian candy also.
<laughs> What's this?
It's candy.
Candy.
Yes, and this is the candy in my hand.
<laughs> Oh, okay.
I'll have this baby with me.
Yeah.
I'll have this, my cutest baby.
Hello.
Come here, both of you. Oh no, carry my mama.
<laughs>
Oh, okay, 1 minute, 1 minute, 1 minute.
Oh, wow. <laughs>
Come here, come here. बहुत ज़्यादा, हाँ.
Kiara. Kiara and Aishwarya. <laughs>
ยังไงวันนี้เดี๋ยวพินจะต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ปลอดภัยจากโรคนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ